ไม่เลยค่ะพี่ๆพวกหนูไปกินหม่าล่ามาใช่ไหมน้องมาริน
ใช่ครับ
คือหนูกับปะเมียแบบเราจะไปกินหม่าล่ากันใช่ไหมแล้ว
ถ้าเรานัดกันตั้งแต่ตอนที่อยู่บนรถตู้
แล้วเราก็เจอน้องมารินนั่งหงอยๆอยู่ข้างล่างแล้วเธอก็ทำอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
มารีนไปกินหม่าล่าไหมมารีนก็ไป
คือน้องนั่งอยู่ข้างล่างแต่น้องแบบ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่มี plan อะแบบไม่มี plan แล้วก็ ไปดิไป
คือแบบล่อลวงง่ายมาก
ชีเราเดินลงมาแล้วก็ถามไปไงอะ โดนล้อลวงอะ
ล่อลวง โดนล่อลวง
เอาไงเลยเอายังไง อย่าพุ่งอย่าพุ่งง่ายมาก
นี่ค่ะ
จริงแล้วน้องมารินไม่เคยกินหม่าล่า
อืม
แล้วหนูเป็นคนปรุงน้ำจิ้มให้น้องเองเลยอะ แล้วน้องก็บอกว่าชอบกินเค็มๆหวานๆนะคะฉันก็เลยตักน้ำตาลไม่เอาน้ำตาล
ไปใหญ่มาก
อุ้ยมารินอย่าเป็นเมอร์ไลออนแถวนี้อุ้ยน้องเป็นเมอร์ไลออนอ่ะเปิดเสื้อกันเลยเห็นไหม ไม่เป็นไรมารินไม่เป็นไรพี่ชอบเมอร์ไลออน
ไม่เปียกเหรอ
ทำไมประเทศไทยมีเมอร์ไลออนล่ะ
เออแล้วพี่ปาล์ม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเจ้าเข็มเรา ตลกอะ
ก็จริงอ่ะใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ ฉันนึกว่าคือฉันเห็นเธอใส่น้ำตาลใช่ไหม ฉันก็คิดว่าน้องน่าจะชอบรสประมาณเธออะไรเงี้ย เค็มๆหวานๆว่าตักเลยน้ำตาลไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้ำตาล หวานมันไหนหวานมันไหนของน้องฮัลโหล
แล้วมาเรียนไปกินหม่าล่าแต่ว่ากินแค่ซุปกระดูกหมู
เหมือนวันนี้ ไปกินหม่าล่ากัน ลูกค้าอะไรครับซุปกระดูกหมู แล้วมากินหม่าล่าทำไมอ่ะ เอากินน้ำสังคม
ไม่แล้วก็ขำอีกอันนึงที่บอกว่า ฉันน่ะสั่งหม่าล่าเผ็ดน้อยใช่ไหม แล้วเจ้าของอะสั่งเผ็ดลิ้นชาใช่ป่ะแต่ตอนที่เขาเติมน้ำซุปให้อะ เขาเทใส่ของฉันเสร็จแล้วเขาก็ไปเทใส่ของแก
ใช่แต่เขาถามหนูแล้วนะว่าแบบว่าแบบอันนี้ลูกค้าเอาอะไรครับอ๋อเผ็ดปกติค่ะได้ค่ะ